มอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดที่ครูโพสต์นะครับ ลงในสมุดที่นักเรียนมีอยู่นะครับ จะเป็นเล่มเก่าหรือจากการเรียนในปีที่ผ่านมาก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็คงจะได้รับสมุดและหนังสือการงานกันไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนเขียนโจทย์นะครับ และเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาส่งครูเมื่อเปิดเรียนนะครับ ได้เป็นปกติที่โรงเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดที่คุณครูโพสต์นะครับ ตามรูปนะครับ ดูในท้ายบทเรียนในหนังสือของนักเรียนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงกันนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ เขียนโจทย์ แล้วก็วาดรูประบายสีตามตัวอย่างที่มีนะครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ได้เลยนะครับ นะครับ จากแบบฝึกหัดนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่าง เป็นเตารีดไฟฟ้าก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็ให้นักเรียนเขียนว่าในรูปภาพมันคืออะไร ครูพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็มันเป็นเครื่องเรือนหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ยากไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะ นักเรียนก็ใช้การติ๊กนะครับ ถ้ามันมีอยู่ในหนังสือนะ แต่ถ้าไม่มีนักเรียนก็ใช้การเขียนเอาก็ได้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็เขียนว่าจากภาพนี้นะครับ สมบัติภายในบ้านต้องดูแลรักษาอย่างไรนะครับ นักเรียนก็เขียนไปว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็หวังว่านักเรียนจะทำได้ การเรียนของเราในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ และแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายไปนะครับ อย่างที่คุณครูได้พูดไปข้างต้นว่า เมื่อเราเปิดเรียนได้เป็นตามปกติแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พบกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย